ปัดพอเพ่งเน้นผ้าเฮ็ดจี เป็นหยัง ชัดดานนี่ผู้ใดผ้ามึงว่านี่ใส่เสือ ไปหาจัดร้านเย่มึงไปใส่
มันยางมันกวนมันกวนมันยางซ่า
บอกว่าให้ขาเย่ขาเย่จะไม่ขุนนายหลายใส่ใส่มาใส่ให้มันขากันสั่งนายกูมาบ่ท่านผู้ว่าคือๆได้บ้าง
ไปใส่ละน้ำหากับพ่ออ้างแต่ว่าคนหลายแหมอยู่ใส่ละเมียข่อยแหม
นายหลาย บอกว่าให้ขาเย่ขาเย่คนให้หลวงให้หลายว่าเมียเขางำไม่ตายหรอกจีสั่ง
แม่
ฟ้าดเดือกมานี่ผู้ใดบ่คันในหัวเขาคอกอยู่
แม่
เสียงไผ่
แม่
ว้ายอีห่างเว้ยไล่ทำทายอยู่กว่าเป็นง่วนม
โอ้ย
ตัวอีหยัง
เอาที่ลูกที่เต้ามาได้ทีละแม่
หากว่าไว้ว่าเป็นผู้ใดบ่ได้แค่แม่นลูกสาวเจากของ
เฮ้ยมาทวงเสนาคนคักเมียแต่ไม่แย่นี่ไหมเนาะ
ว้ามึงจะได้แกกล้านุ่งจะสี่มามึงก็อยากอายคนจริง
เอาสิบ้าให้นุ่งจังที่จะไหนกับปกผิดมาอยู่ได้ละแม่
โป๊กปิดใส่
ก็นี่เด้ผ่าน้อยอยู่นี่เด้
ถ่ายปอบเอ้ยหอดังเขากับบ่หุ่มบ่เบิ่งสังขารจากของ
โอ้ย งานไปไหนบลาลูกละเจ้าใช่แม่เจ้าหนนา
มึงนั่นแหละย่างชาเอง
เอาคนมันหลายเนาะฮึเดี๋ยวมาหาตัวข่อย
สร้าง
งานไว้บ่ได้ดอก
ไปเป็นหยัง
ข่อยอ้วนงานซ่าหันแล้ว
วันหาเมมึงตี
เอาจะไปเฮ็ดกันจะได้ข่อยได้จะได้อ้วนปรีสละแม่
มึงอย่ามาโทษกูเด้อ
เอาโทษไป
ที่แตกหลายเองฮะนะแตกแล้วก็บักอี เบิ้งในท้องกูว่าเป็นลูกนิมิตสร้างหลายคุณละโกขาเพิ่น
เป็นหยัง
มันบ่ซ่าที่ไปใส่โกขามันเสียดกันฮะนะเอาออกไกลๆกันนี่ไปหยังโกขาเมื่อน่ะ มันงางงากนั่น
โอ้ยเนาะ
โกขามันไง
โอ้ย
สร้าง
เอาออกแล้วทีให้อยู่ท่าไหนล่ะแม่
ขาจะสิ
แม่
หัวเมมึงเป็นตะขี้เดียดเท่
อืมสั่น
เฮ้ย
ว้า
ไม่หยัง
ว้า
เสียงหยัง
ค่อยเย็น
ยืนหยัง
จะสอหามันเหรอ
หากว่า
อืม
ป้าพี่น้องเพิ่นมาให้กำลังใจเฮาหลายหลายมื้อนี้
ให้กำลังใจหลายด้วยเนาะอืม
เป็นหยัง
เอากระบัดยี่สิบบาทไปทางเข่าคุณแม่
หากว่ามึงจำได้เบิ่งฟรีหั่น
แต่จำในเบิ้งฟี่แหละเนาะ
เดี๋ยวตัวอีแม่ผู้อยู่หน้าห้านเบิ่งเพิ่นเห็นเบิ่ง
เป็นจังไหน
เพิ่นดีใจว่าเพิ่นได้อยู่ทั้งหน้าฮะได้บุบวชเป็นข้อ
เอาเพื่ออยากเห็นลูกหมอลำใกล้ๆเนาะล่ะ แต่ว่าตัวสิแก่ได้อล่ะแม่
เป็นหยัง
สิบ่ได้กลับบ้านท่านี่ติ
ท่าใด เฮ้ยเพิ่นเฮ็ดมันเป็นตะเบิงอยู่มึงเฮ็ดมันเป็นตะขี้เดียด
นี่
บอกให้ไปจัดร้านซอยน้องมึงขากเมียมึงหยังอยู่
เอา ที่เฮ็ดหยังมื้อนี่ที่ขายหยังก่อน
เปิดร้านทุกอย่างสิบบาท
เอาเมื่อวานนี่คือขายก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งอยู่แล้วเนี่ย
มันจริง มันจริง
เฮ้ย
ผงชูรสแพง
แต่แต่ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละสี่สิบห้าสิบก็ยังเก่งอยู่ถ้าสิมาขายทุกอย่างสิบบาทจะไม่ได้ขายให้ขายหน้าที่แม่มาลงทุน
สวดสร้างหน้ามาก่อน
อิหยัง
เขียนติดไว้ซื้อๆไว้สิบบาทนี่บ่ล่ะ
เอออืมอืม
งาเขามาคิดเงินเมื่อกะคิดเอาคิดละพันสองพันร้อยสองร้อยพอไปงัง
โอ้เฮ็ดจังสั้นติแม่
แม่น
เอาเฮ็ดจังสั้นมันสิบ่ต้มคนติแม่
บ่ต้มมันสิรวยไว้ตี
เอาอยากรวยต้องต้มคนติแม่
บ่ต้มมันสิรวยเออไม่หยังล่ะ เอามึงตีแม่เฮ็ดหยัง
หยอกกันแม่มันหยัง
เอามาประหูดอยากว่านสะดุดยี่หาน
มาจัดร้าน
เฮ้ยตีแม่ดีดี
เอาเมียคนหัวดีดีตี
ตีตีหัวกูละคนหัวตีไอ้คนหัวกับมักยอง สันดานจะได้จะมาฉวยโอกาสตีแม่
นี่ไปหาตีเหล้า
ไปจัดร้าน
เมื่อเช้านี่กูได้ตากบอลเหี่ยวให้เหล้าอยู่อะ
ไปไง
เอามาตีเจ้าหัวเจ้าหันเด้
ตีหัวมึงนะมาไปจัดร้านช่วยน้องเร็วๆทุกอย่างสิบบาทเชิญช็อปนะคะ
งาน
ไปงานไก่เพื่อนเพื่อนขี้เดียดอีหามึง
ใช่ว่าอีกระเทยเต่าหาคุณเนี่ย
อีปอบมันอิสลีอีกระเทศถาบ้านน้องขอนจะว่าตะกูได้ถอมันที่ฟ้าฟัง
ทั้งเด้อกูหากินอยู่ปุ่นนี้ฟังวาลินอยู่วัดดาบจก
เออบุ้ยเบี้ย
ฮะ
แต่งแต่งแต่งแต่หนามาหลอนอาบน้ำจะเทียบว่าค่ะ
อาบจะเป็น
โอ้ยแต่ว่ากูคุยกันเนาะ
กูมาบ่ท่านผู้ว่าจากประใจกูผู้ว่าก็ได้
อยู่ทั้งนานนั่นละ
หากระบ่เห็น
มือนี่ไปซื้อของ
ให้กำลังใจร้านค้า
อีตูมมันขายของ
อีตู่
มันขายร้อยละสิบ
ยางละสี
โอ้ยายละสิบหามึง
อีตู่ตู่ไม่ตู่
วู้
อ้าว ว่าแม่นเสียงผู้ใด มันมีชิลีเถอะ
เป็นยังไงเธอ
ว้าหญิงลีหากว่ามึงกว่าไม่ไปน้ำพญายงแล้ว
เฮ้ยขัดมึงขัดมึงฝ่ามึงไปโลด
ว้า ข่อยก็เฝ้า
บอกกูยาก
กูว่าอยากไปแล้ว
ว้า เสียเบิ้งแต่ตาพัดเมียตายมันนี่จะไม่เปลี่ยนไปทั่วนอนหลอน
กูกูหูจักว่ากูต้องเป็นแนวนี้
ตีเมียมึงอย่าไม่ตายก่อนนะนี่
หนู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 บอกมันสิเป็นกระเทยได้ไหมคะ
ดีมากๆเลยเป็นกระเทยเลยรู้ไหม
ดีมันเป็นจังไหนคือว่าดี
กินเขาก็ได้กินไม่ก็ได้
กินฮอดไม่บ่ดีเถาอะ
อีปว
จะไปหยังคะหลอน
วันนี้เธอขายอะไรมั่ง
เปิดร้านทุกอย่างสิบบาทค่ะ
ทุกอย่างสิบบาท
จ้า
มึงไปบังจีโจ
อุ้ย
เป็นอย่างเจ๊จู
อุ้ยอีหามึง
ไม่หยัง
มาหลายตาไปบักนัดเนี่ย
ว้ายเขาตาสองสั้น
กูตื่นกูย่าน
จ้า
อาเชิญค่ะเชิญค่ะทุกอย่างสิบบาทค่ะ
ไปค่ะเชิญค่ะ
บ่มีความ
ทุกอย่างสิบบาทเชิญเลือกได้เลยนะคะ
มีแนวรักษา
นี่อย่างผู้ใดเนี่ย
โอ้ยกระเบื้องคักๆไม่เป็นหยังก่อ
ซื้อมันจะใส่หุ่นดิ
มันประเมนหุ่นมันประเมนหุ่น้
หวนจังได คือข่อยบ่ได้ตี
ไผคะ
หนู
โอ้ยัง
อีสมโอ
เออ
ลูกอีบอดตูบอันนี้
จะเด็กจะอื่นแม่อีหามคือสิว่าบ่ฮู้จักวัด
อีโอตี
จ้า ลูกสาวคอย
แต่ก่อนมันคือเป็นทหักก็นี่
เอาเดี๋ยวนี้มันเป็นหยังฉัน
มันคืออึกเนี่ย
จะได้จะว่าผู้อื่นคืออึงบัดเจ้าของคือหยัง
อันส้มโอยเลยแต่ค่ะ
จ้า
เมื่อวันตายมันแต่ค่ะ
อ้าวอ้วนเลยพิษแมงบ่
อีหามาเพิ่นเกิดพ่อไม่ไงนกน้อยบ่ได้อันน่ะ
ว่าแต่นกน้อยพุนละแต่ที่บ่ว่าบ่เขาหูกูปะเนี่ย
อย่าไปว่ามันอ้วนมันหุ่นงาม
ขอโทษเย้ย
ไอ้กูบอกนั่นไงกูส้มนั่นไง
บึงว่าจะไม่ขุนนาย
โอ้ ย
คือบ่
อีหามึงเห็นลูกเจ้าของบ่ย่อยหยับงางอยู่นั่น
โอ้ยคือว่าเป็นตาเบิ้งแต่แม่
โอ้ยอย่ากองขึ้นที่ล่ะ
ไปหาเก็บใบมะขามมาเลย
ก็เอาไปยัง
ไปที่พ่อตัวมึง
กูกินไป
อันนั่นอันนี้
ให้ซื้อของเนี่ย
ชื่อหยังอยากได้หยังเจ้
อยากได้วิก
บิ๊ก
วิก
โอ้เป็นว่าจะได้ตลับน้อยหรือตลับใหญ่หญิง
เอาไป
วิกยังไงที่เป็นตลับ
บิ๊ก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 กับเป็นตลับก็เนาะหาให้เพื่อนเร็วๆ
อาแม่นหยางเอ้ย
มึงจะมาใกล้เพิ่นเฮ้ยมึงจะมาใกล้เพิ่น
เอ้ย วู้
ใส่ละวิขนาด
ที่ตุ่ม
ยังไม่หยัง
มันบ่เป็นวิกแนวท่าขี้ดังเด้อเลย
บิ๊กแนวใดสัน
มึงบู้จักจี
อีหยัง
เกษา
กีโอ้บิ๊กโอ้ผมปลอมโอ้ยหาขวามว่ากับบ้าบอกกูเนาะ
ผม
มึงขึ้นให้บ้านดังโจกนะมึงเนาะ
ผมปลอมก็ว่าผมปลอมใช่ละเอามาค่ะนี่ค่ะจากมาจากเมียงหลอกหันหลังมาคนที่ใส่ให้มันจะงามหันหลัง
อ้าวอ้าวอุ้ยเยัย
กูจะไปบอกข้อสอบถือบ่
ไปแท็กซี่กู
อ้าวหากว่ามึงใส่ผิดละ
ไปหาได้ก็ได้เนาะ
เปลี่ยนให้เล่าเนี่ย
กูไม่เห็นหง
มาเย่เย่สิใช่ไหม
มึงอย่าหันแห้งเลยตากูจะขาด
อ่าเมื่อมา
เห็นบ่ค่ะ
ว่าขึ้นนี่กูแค่เนี่ย
เออเออ
มีแต่เมียงามบัดนี้โอ้ยงานหาใหม่โดดเจสวยค่ะสวยค่ะเลิศค่ะจ่ายมากบัดนี้หัวละสองพัน
อ้าว
หัวละสองพันนะคะ อยู่บนหัวแล้วก็ต้องจ่ายนะคะ
มันคือว่าสิบบาท
สิบบาทมันบางอย่างเท่านั้นบางอย่างกับประมาณสิบบาทค่ะสองพันค่ะสองพันค่ะ รวมกันเป็นสี่พันนะคะ
เอากันสี่เด้อ
อาจจะไงคะ
เขาขึ้นเล่าจะเบ้ากัน
เขาคือเรางานใดอีกนี่หามึงของเขาของขายเขาได้งานนี่เฮ้ยเฮ้ยกระเทยเขา
ญาติไปใส่มาใส่กระไดลูกอีแม่เอ้ยพระพอเอียนอ้วนนี่ลูกกับนั่นนกเนี่ย อีสันดานนี่ลูกเสียแป้งเนี่ย
อีนี่
หืม
พอมึงอยู่ใส
พ่อกูยุบปล่อยเปรตทุน
อีห่านี่พาไปวัดมาหลวงพ่อไปให้เขาได้เถียงซะแตกแต่ลูกนิดๆเนี่ยอีปอบนี่กระไดต้องไปเลี้ยงป้ออุบลกับว่าจบยังไงได้ผัวคู่กับใครได้ผัวผีบ้าอยู่โรงพยาบาลผีมหาโป้เนี่ย กูบอกหลายครั้งแล้วมึงไปใส่มาใส่ขาหนาขายตากูเฮ็ดผมดีมึงเอาผมกูผมยาวมาใส่หาเมมึงสิ
โอ้ย เขาไปเฮ็ดฟ้าหน้ามาแต่จะอยู่ในเมียงอุบลพุ่น
โอ้ยกูบนเฮ็ดไปนี่บ่มีนางงามผาดกาบบัว
นี่แม่ก็ว่าไปทั่วที่ทั่วแดนเพราะว่าสั่นอยู่เงี้ยเจ้าของนั่นกระจกบานได้กระแตกเบิดว่าไปซื้อมาใหม่กระเทีย
แม่แล้วมึงผู้ให้หลายพี่น้องเอ้ยอีห่านี่กะกุยคือแห้งตายอีปอบก็บอกเพื่อนแต่คนมึงมีผู้ใดบอกแต่มันมาบอกตั้งแต่กระจกไม่งั้นกาซาจนพาไปสิมีบ่ของเนี่ย
เชิญครับค่ะทุกอย่างสิบบาทนะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะเลยหลังแล้วนะคะ วันสุดท้ายแล้วค่ะ เออเออเออเอ้ยมาอุดหนุนเลยค่ะสิบบาทค่ะสิบบาท
แม่พ่อนะ
สิบบาทสิบบาท จะจอดไหมคืนฉันอ้าวว้ายหาความง่ายมาเป็นผู้ใด
ผู้ใด เดี๋ยวกู
สาวโลกโอ
กูแนมตาไหนก่อนจ้า
เขาเอ็กตาสองชั้น
อังตี
จ้า
ที่นี่ถูก
จะจุกใกล้กูไรทีเดียว
มีอยู่ติ
เปิดร้านทุกอย่างสิบบาท เปิดมือเลข
อัง
ขั้นขายได้กำไรกับสิบปีดมือนี่เลย
ฮะเจ้าเจ้าขายผู้ชายจะมาเปิดร้านนี่ละสิว่าแต่นายเนาะอัน
มีค่ะมีกระจก
อันจักบาท
รุ่นพิเศษช่างมาจากเมืองนอกคนนี้
ทุกทุกอย่างสิบบาท
ว่าแม่นสีบาท
จักบาท
อันนี้มันเป็นกระจกรุ่นพิเศษ
มันเป็นจะได้รุ่นพิเศษ
พิเศษได้ตัวนั่น
อ้าเป็นจะได้
ผู้ให้หาคืกวืกได้สิซองแล้วกะสิผู้งามคือเมียนกน้อย
วะอีเล็กน้อยๆนี่เด็
อันหมาพูดเดินเตี้ยๆแกสิซองแล้วกะสิเป็นโกเด้นตัวบักไง
วะนี่เด้อีอ้วนกุยกุยนี่เด้
วันอืดหืดอาหารแกสั่นซองแล้วกะสิพูดได้น้อยเหี่ยวกิ้วกิ้ว
เท่าไหร่ก่อน
สองแสนหา
เออฉันโอนเดี๋ยวนี้
เอายุติ
เอาตอนนั้นฉันว่าฉันเห็นของฉันก็โอนก่อนแต่ฉันไปเล่นไพ่ฉันยังโอนให้หมูฉันก่อนย่ำเสียฉันอยากคนท่วง
บอกมึงอันพร้อมไพ่
เพราะอย่างก่อน
พร้อมไพ่
พร้อมเท่กับพร้อมเท่นี้
ดักลิ้น
เท่าไหร่คะ
ศูนย์สี่สี่
ศูนย์สี่สี่
สี่สี่เด้าเด้า
สี่สี่เด้าเด้า
เด้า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 สี่สี่
เด้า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 ขี่ขี่สแกนหนาเด้อ
อุ้ยท่านไหมให้สเกนนะ เข่าว่าลูก
เอาวะ
บ่เข่าแม่ เอาบ่เข่าอยู่บ่มีสัญญาณตัว อีกที่ เข่าว่าลูก
เข้าไป
บ่เข่าเลยแม่
เอาบ่
ยายมองสแกนรู้เหรอแม่
บ่ขั้นเข่าอยู่ อหย่างบัดนี้
เข้าไปบ้าน
ข่าวว่าลูก เอาอีหลี
ว้ายแมวน่ะ
พนะ
นาดีนาดี
พนะโจกค่ะ
มันคือทางไปว่าลิ้นแท้
เป็นหยัง
ดอกไม้หลายๆเต็มป๊าดมึงเนี่ย
ใส่บักกันอะ
ว้ายยังเข้าไปได้
มาใส่ชักใส่แน่แต่อุ้ยมึงเนี่ยตก
บ้านพอเมี่ยงเมียมึงผ้าซองกระจกแนวนั้นจี
มันก็เห็นคนแบก
บ่เห็นกระสีงานผ่านกระจกเข้าไปจังไหนเอ๊ะ
จักละน้องหน้าเด็กเข้าไป
มันเร็วๆโหดอื่นนะ
ใส่เข้าไปเห็น
มันสีงามคือไม่ไงนกน้อยนี่เจ้าขนาด
อีหลี
ว้าย
น่ะ
ป้า
งามไปลา
งามอีหลี
คุณล่ะ
ดังนกน้อย
คือหอยเอีย
บินล่องลอยมาตามน้ำมูล
ถิ่นฐา น
จะเห็น
ติดกับงาน
นั่นนี่หอดเสียง
บริยินเสียงเชื่อถือข้อกิน คุณผู้ชมขา
ค่ะ
ด้วยภาระและหน้าที่
ค่ะ
หมอลำกับธรรมะ
ค่ะ
แม่รักหนูนะ ความสุขเป็นของท่านของท่านของท่าน ผลงานเป็นของเราของเราของเรา สัจธรรมชีวิตคนเก่าไปคนใหม่อย่ามาเลย
คนเก่าไปคนใหม่อย่าเข้า
มันหลายแหละแต่กับเพื่อนกับจอดเต็มรถบัสอยู่คนนี้แต่กับเพื่อนมากกูง่วงไหล
เก่าเอียงมันคืออยู่
อาบน้ำทักทางอะจะกูไหนซองแน่เพื่อล่ะมันผมผู้หญิงให้เขาจองจะไว้
โอ๊ยนี่ยังไงโอ๊ย
ผู้ใด
จะตกใจไปเลยค่ะ
เจ้าเลี้ยงผีติ
เลี้ยงผีแค่ไหนกันมันเป็นกระจกสามมิติ
เอาจริง
จ้า เบิ้งนี่เป็นหยัง
เอ้ย
น่ะ
แมนอีหลีหน้ากะเค็งเค็งดอกจะมาข้อขึ้นเงาแต่เป็นจะได้
พ่อก็ได้ดึงยาง
ไปซองอีหน่อยหน่อย
เตี้ยไปนี่ได้
สิมาว่าอีหน่อยยังไงอีหลาไงเรา
ไปอีกล้วย
เออ อันนี้ไงอยู่
ที่เป็นนี่คือสะเพาะ
แม่อีหลาจ้องอะอีหลาสิห้ามบ่
สีงามตอนนั้นมึงเป็นคนงามเนาะ
งานเมมึงกี่
มึงเป็นหยังเดี๋ยวนี้จากฉันเป็นจังไดบุเป็นตื้นตื้นท่วงท่วงๆจังไดบุ
เอาอีกไหม
ดอก
แม่
หยา
กระจกสองแสนบัวนี่ลากใส่สีเหลืองนี่อยู่ในกระจกมันสีแดงใช่ละ
ว้า
มันเป็นกระจกหามิติ
โอ้หานี่ตี
มันเปลี่ยนสีอัตโนมัติ
โอ้มันเหลืองกับแดงมันสลับกันเนาะไปไปซองไหมไปซองไหม
จ้า
จ้า
จองมาอีกที่หนึ่ง
จ้าซองน่ะก็สิได้งามเนาะ
งามงามงามกว่าเก่าอยู่แล้วล่ะน่ะ
แมนบอแม่นเป็ดหรือห่าน
เป็ด เป็ดอยู่
มันจนเนาะคนบอกว่าซื้ออยู่นี่เพิ่นกินแต่หมูย่อเนาะอุบลเนาะ
แม่ฮอทดอกน้อยๆจังสี่คันคันคันเฮากินแค่นึงแค่เดียวนี่ มันจะมีน้ำชีดไหลออกมาบอก
มันจะบ่มีฉันกินหลายๆเทื่อมันจะนี่ต้องกินจังสิ
ปากไปเลยมันคือผู้ด่าไว้เถอะ
แม่ คือเขาด่าไว้ไข่ตัว ตอนข้าเจ้าดูดส่วมแล้วมันสิดังจังสี่ล่ะ
กูเห็นยังอยู่เทศบาลอยาปาก
เฮ้ยเกียบมันบ่ทันล่ะ
อีปวกโอ้ยแง่งค่ะแง่งแน่เนาะ
ไง
เนี่ยกินข้าวกินข้าวหัวใจลงไปน่ะนะยากน้ำลูกยังไงอีเม
ว้ายแม่
ยัง
อยู่ในกระจกมันกินก้อนละ
เจ้าเลี้ยงผีจะมาบอกเนาะ
ไม่พ่อแม่เลี้ยงผี นี่แหละคือความพิเศษของมัน
เป็นยัง พี่เจจังไง
โอ้ยในกระจกไม่เป็นระบบ 12 มิติ
โอ้มันเป็นระบบ AI นั่นเด้
เออมันพูดจากว่าอีผู้เดินป่วยนี่จะกิน มันเลยกินก่อน มันอ่านใจเฮาออก
นี่
เออ ไปกินไปกิน
เพราะแม่นผัวอีหลาตัวในกระจกก็เป็นขัน
รวยบักใจ
เออ เอออาเอออา
เอออะไรนะ
อันไม่เป็นอันระบบ ABC
โอเอบีซี
เออมันมันเป็นระบบขยายข้างใน
โอ
ข้างนอกหน่อยๆข้างในมันจะขยายใหญ่ๆ
วิชาเอบีซีฉันว่าแท้คือสิซ้ำโอ่งโรงเรียนเนี่ยเนาะ
เบิ่งใหม่อีกที่หนึ่งโอ้
เนี่ยมันกินก้อนลา
พอแม่มันหัวมึงจะกินมันเป็นเอไอที่ไอ้กูกันยังวาน
เออแม่แม่
นี่
ไม่พูดว่าหล่อนจะกิน
คือสงสัยอยู่หนนะลาเป็นผู้แค้นเสียเด้
น่ะเออคือเก่าปากแกอีแหงว่าใส่ว่ามันก็เล่นนะสักไอ้เด็กจะมาพูดนั่นให้กระโจกกูมาหังมั่วหั่นน่ะไม่ใช่ซองว่าสวย
ว้าว ว้าวมีจักสามอันมาหาไข่ไง
เป็นไงอีก
เอ้ยมันมีบิตีมันมีน้ำออกมาคอยเจ้าผู้ชายรอรอหม้ออุบลนี่มันจักผู้หนึ่งมันก็สิลังออกมาหาคนหัวมันสมาลุ่มโท่มพอดีเนาะมันก็สิมีแห้งเนี่ยเนาะ
เป็น เขาลุ่มส้มให้ตัวเขาบอกขาถิ่นนี่ฮะ เออ
ผู้ใดสิว่าปรารถนามันอยู่หัน
กูงามเนี่ย
โอ้ยอย่าสว่างงามเถอะพลนาโดนแล้วสิบ่ได้ซอง
ไปซ่องอีวัน
ผู้ใดสิซองบัดนี้
หนูค่ะ
นี่
มึงจี
จ้า
เหมม
อันเนี้ย
เนี่ย
ใครต้องกดพวกไม่บ้างเนี่ย
บอบอบอ
ซองได้บ่
ที่มันกูง่าย
ซองบ่แม่
ซองแม่กันเร็วสิบซองคะแนน
แต่เจ้าว่าข่อยอีพูดน้อยๆเนาะ
คือบ่
คือว่า
แม่
อีหยัง
หน้าข่อยก็เป็นกึกกึกค่ะ
บักกำนันนกพอมึงเป็นจังซี่ล่ะ
ไหนไงยังสิ
เช็ดออกเช็ดออกหามันงามเออเช็ดเช็ดเช็ด
โอ้กระจกมันมีแรงผลักดันตัวลูก
โอ้ มันเป็นระบบเดียมันสะท้อนแสงออกมา
แมน
ว่าแม่
เอ้ยขันสะท้อนจังสิดีแท้
เอ๊ะจังไหน
นั่นล่ะคุณครูของมึงบ่ได้ภาษาอังกฤษบ่เรียนหนังสือหนังหาทักทายฝรั่งให้ผัวฝรั่ง
เฮ็ดจังไหนล่ะแม่
ฮัลโหลจะสิยกมือ
ยกมือสูงสูงๆฮัลโหล
เออ ว้าโอ้ยอย่ามาใกล้กูกุย
เฮ็ดจังไหน
ใส่กระจกคุณอ่ะ
ฮัลโหลใช่กระจก
อือ
จะเป็นยากเนาะเอียกะเฮ็ดใส่กระจก
ทักทายฝรั่ง
เออฮัลโหลโยกมือขึ้นฮัลโหลเออ
ฮัลโหล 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 มันดีดมันจะว่าเบานะ
มันสะท้อนแสง
คือคือจังแม่บอกนั่นแหละมันมีแรงผลักดัน
โอ
จ้้า
มันพักข่อยสองเที่ยเหรอแม่
นั่นล่ะคำว่าไม่ได้พักดันกูอยากให้มึงจอยที่หลังเต้นใช้กระจกแกแล้วบิดก็จะดีแม่ว่า
ออกกำลังกาย
เออ
เฮ็ดจังไหนล่ะบ่มีดนตรีนะ
เอาดนตรีแม่คิด
โอ้ติดโรคควบอ้วน
โรคความอ้วนยักษ์เป็นเบาหวานซะนี่
ติดใส่กระจุกกูล่ะติดใส่กระจุกแม่มึงเออคุณล่ะเฮ้อเฮ้อเฮ้อคุณล่ะเบิ้ง
มันเต้นหลายแต่มันจอยเห็นบ่
มันติดผักติดเมเตี๋ยเอออ่อนซ้อนแต่ยังมาคุณล่ะเฮ้ออ้วนอ้วนกับสมัครผิวข้างผิวเนเตี๋ย
หิวตัว
เฮ้อ
สิพักไปสมัครอยู่กันนั่งนี่ลูกกูดอยู่
เฮ้อคุณล่ะ เฮ้ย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 
อีหยังอีก
กีฬามาต้องตกใจมาต้องตกใจใส่กระจกจะยุบอีกกูจะว่าแสบตา
ถ้าแม่ไม่ยังมันคือเสืออยู่สวนเสืออาการป่วยไม่ได้ถือกินบ่
บ่แล้วแม่
มึงเป็นข้อเดียวมาถือกินเนอดังบ่ดี
เดี๋ยวน้องห้าก่อนดิเขาเดี๋ยวเงินขึ้นสองแสนหากูได้กันนะ
รอบสอง
แม่งเอามาจากร้านใส่ไงเนี่ย
หายใจเขาลึก
จัด จัดการมัน จัดการมันเร็วๆของมึงเฮงเหม็นกว่ามัน
ยังผู้ ผู้ชายเขาสวนอยู่ก็สิได้
ๆเออ มาเล่นหาผู้บ่าวมาหา
เอามันเลย เอาสดๆเลยนำมัน เฮ้ยมึงเป็นยังไงว้ายมึงตายวะมึงเจอของแท้น่ะว้ายเอามันเนี่ยบายบายไปอยู่แม่ไม่ได้เพื่อสอนแสนหากันได้แล้วอยู่แม่มันหยัง
แล้วแล้ว